สวัสดีครับท่านสมาชิกครับวันนี้อังคารที่ 21 กันยายน นัดกลางสัปดาห์ยังมีฟุตบอลให้ได้ลุ้นให้ได้เชียร์กันนะครับฟุตบอลถ้วยที่อังกฤษคาราบาวคัพรอบที่ 3 ส่วนที่อิตาลีกัลโช่เซเรียอาของอิตาลีมีคู่ใหญ่นะครับ top 5 เจอกันฟิออเรนติน่าเจอกับแชมป์เก่าอินเตอร์มิลานโดยที่ ฟิออเวลานี้อยู่อันดับ 5 ส่วนอินเตอร์ โดนนาโปลีที่เมื่อคืนนี้เอาชนะอูดิเนเซ่แซงขึ้นไปเป็นทีมนำนะครับก็เป็นหน้าที่ของอินเตอร์จะต้อง คว้าชัยชนะให้ได้เพื่อ 3 คะแนนแล้วก็แซงกลับไปเป็นทีมนำของตาราง นะครับ โดยที่ฟิออเรนติน่าผลงานกำลัง อยู่ในช่วงเวลาที่ดีนะครับหลังจากที่นัดแรกเปิดฤดูกาลนั้นสะดุดแพ้ไปก่อนนะครับ โดยนัดแรกแพ้แต่ว่าหลังแพ้โรม่านะครับแพ้โรม่าไป1-3แต่ว่าหลังจากนั้น ชนะรวด3นัดติดต่อกันด้วยผล2-1 ทั้ง3นัด ขณะที่อินเตอร์ก็ผลงานดีนะครับยังไม่แพ้ มี10คะแนนจาก4นัดชนะ3เสมอ1แต่ว่าเมื่อกลางสัปดาห์ เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วสะดุดแพ้เรอัลมาดริดในถิ่น0-1นะครับในรอบแบ่งกลุ่ม วันนี้ ฟิออจะไม่มี เวนุติที่มีอาการบาดเจ็บนะครับโลเรนโซเวนุติ ส่วน ทีมเยือนนะครับผู้มาเยือนจะ ขาดเซนซี่ อัโดรวีดาวรวมทั้ง คอเรียที่มีอาการบาดเจ็บแต่ว่าจากสถิติที่เจอกัน เมื่อฤดูกาลที่แล้วอินเตอร์ชนะได้ทั้งไปและกลับนะครับรวมทั้งเจอในฟุตบอลถ้วย เสมอและอินเตอร์ชนะในช่วงต่อเวลา นะครับ วันนี้อินเตอร์ ที่มีแนวรุก ถือว่าจัดจ้านในเวลานี้ นะครับนำโดยเอดินเชโก้ ที่4นัดทำ3ประตูแล้วก็ลาโตโรมาร์ติเนส3นัด3ประตูน่าจะแผลงฤทธิ์ได้นะครับ ดูแล้วน่าจะคว้า3คะแนนนะครับในการมาเยือน โดยที่ น่าจะชนะ ไม่ถึงกับทำประตูได้เยอะนะครับเรียกว่าเจ้าถิ่นวันนี้ ก็ มีดีเหมือนกันนะครับไม่อย่างนั้นไม่ชนะมา3นัดติดต่อกัน นะครับก็เลยมองไปที่ โอกาสเสมอของเจ้าถิ่นพอมีอยู่บ้าง แต่ว่าไม่มาก สำหรับฟิออโอกาสชนะของทีมเยือนมีมากกว่า มองไปที่อินเตอร์ครับบุกมาเฉือนเอาชนะด้วยผลต่าง1ประตู สำหรับทุกท่านสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทาง Facebook ที่แฟนเพจแอดดี้วีรศักดิ์รวมทั้ง Line แอดไปที่ 888ad ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ